โอ้วันนี้แดดครับ แดดอย่างแจ่ม มาถึงโรงเรียนรับนักเรียนตอนบ่ายครับ แดดแจ๋เลย ดูลานจอดรถข้างล่างครับ นี่ถ้าเรามาช้า ลานอาคารจอดรถข้างบนไม่มีที่ว่าง เราก็จะได้จอดข้างล่างแบบนี้แหละครับ แดดแจ่มเลย ถ้าเรามาเร็วเราก็จะได้จอดบนอาคารแบบนี้ มีที่จอดบนอาคารก็จะดีหน่อยนะครับ ไม่ค่อยร้อน ถ้ามาช้าก็นั่นนะครับ จอดข้างล่าง แดดแรงมากครับวันนี้ มาช้าก็จอดข้างล่างครับ มาเร็วก็ได้จอดบนอาคาร ลานจอดรถครับ แดดแจ่ม ฟ้าเป็นฟ้าครับวันนี้ ลองเล่น ฟังก์ชันการใช้งานในโหมด Portrait Mode นะครับวิดีโอของ Samsung เอส สิบ อี มีฟังก์ชันให้ใช้งานนะครับ Portrait Video ก็จะเป็นหน้าชัดหลังเบลอนะครับ blur background นี่คือในโหมดเบลอนะครับ มีให้เล่นอยู่ สี่ โหมดนะครับ Samsung เอส สิบ อี ใช้ได้ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังนะครับ ฟังก์ชันการใช้งาน อันนี้คือโหมดเบลอนะครับ เราเปลี่ยนได้ในขณะที่บันทึกต่อเนื่องครับ เปลี่ยนเป็น bokeh bokeh ที่เป็นแบบดวงไฟเป็นดวงดวงนะครับ ปรับระดับได้นะครับ ระดับสอง ระดับสาม แต่ตอนนี้ปรับไว้ที่ระดับสองนะครับ เพราะว่าถ้าปรับระดับสาม ระดับสี่ มันจะเป็น มันจะกลืน background มันจะกลืนหน้าคนไปเยอะครับ เพราะมันใช้ซอฟต์แวร์ทำนะครับ มันไม่ได้ใช้กล้องสองตัวให้เป็นหน้าชัดหลังเบลอ ใช้ซอฟต์แวร์ทำนะครับ นี่คือฟังก์ชัน bokeh ไฟเป็นดวงดวงนะครับ Samsung เอส สิบ อี แล้วก็โหมด Color Point ครับ ก็คือสีเฉพาะจุด background ข้างหลังก็จะเป็นสี ดำขาวดำนะครับ background ข้างหลังเราปรับระดับได้นะครับ ให้มันสูงขึ้นได้นั่นคือข้างหลังขาวดำก็จะเป็น background ขาวดำนะครับ Color Point สีเฉพาะจุดคือสีแค่ตัวบุคคลนะครับ ปรับได้นะครับ ระดับ ห้า ระดับ หก หรือลงมาแค่ สี่ ก็ได้ แล้วก็จะเป็นอีกโหมดนั่นคือโหมดนี้คือ เหมือนฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับ เหมือนฟิล์มปรับได้นะครับ ลูกเล่น Samsung เอส สิบ อี นะครับ ในโหมดวิดีโอ Portrait Mode ก็จะมีอยู่ สี่ โหมดให้เลือกเล่นนะครับ ก็จะมีเบลอ มี bokeh มีสีเฉพาะจุด Color Point แล้วก็นี่คือโหมด grid นะครับ จะเป็นเหมือนฟิล์มเก่าฟิล์มเอ็กซเรย์แบบนี้ ใช้ได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับ มีให้เล่น ลูกเล่นของ Samsung เอส สิบ อี ครับ ไม่ใช่จะให้แค่ลูกเล่นนะครับ พ่อก็เล่นได้ครับ bokeh หลอดไฟเป็นดวงๆนะครับ Color Point นะครับ grid เป็นเหมือนฟิล์มนะครับ กลับมาโหมดเบลอ มีอยู่ สี่ โหมดนะครับ ให้เลือกเล่น ฟังก์ชันการใช้งานใน Samsung เอส สิบ อี นะครับ Video Portrait Mode โอเคครับผม แนะนำกันนะครับ ขำๆ ใช้งานกัน นี่คือ bokeh ไฟเป็นดวงๆครับ ใช้สำหรับถ่ายวิดีโอในขณะที่คนเยอะๆนะครับ จะได้เบลอ background ข้างหลัง จะได้ไม่ไปถ่ายเอาหน้าใครมานะครับ มีให้เลือกเล่น เป็นซอฟต์แวร์นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่กล้องสองตัว ใช้ซอฟต์แวร์ทำนะครับ ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เล่นกันขำๆนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ